และก็ไปจำเขา เธอที่จะจำฉันแต่เธอไปจำเขา ลืมและจำฉัน ลืมและจำเขา ฉันเป็นเงามืดมน สำหรับเธอแล้วหรอ ตอนแรกอยากเป็นคนดีสำหรับเธอแต่ตอนนี้กลายเป็นเงามืดมน เย่ เย่เธอเห็นฉันเหมือนเงามืดมนเธอเห็นเขาเหมือนแสงสว่างฉันเห็นเธอเหมือนแสงสว่าง เธอเห็นฉันเหมือนเงามืดมน เออใช่ฉันเป็นผีเงามืดมนตัวหนึ่งแหละฉันเป็นผีเงามืดมนตัวหนึ่งแหละ ฉันเป็นผีเงามืดมนตัวหนึ่งแหละ ฉันไม่ใช่คนนั่นแหละ ฉันไม่ใช่คนนั่นแหละ ถ้าไม่มีฉันก็คงจะดีกว่านี่แหละ ถ้าไม่มีฉันก็คงจะดีกว่านี่แหละ เธอเห็นเขาเป็นแสงสว่าง แต่เธอเห็นฉันเป็นเงามืดมน เงาสว่างของเขามันยังไง ทำไมเธอถึงไปจำแสงสว่าง ความมืดมนเธออยู่ไม่ได้หรอ เธออยู่กับเงามืดมนไม่ได้หรอ เย่เย่ เย่ เย่ เย่เธอไม่อยู่กับเงามืดมนแต่เธอไปอยู่กับแสงสว่างแสงสว่างสำหรับเธอแสงสว่างสำหรับเธอมันดี ดีดีพอแล้วแสงสว่างของเธอมันดีพอแล้วดีกว่าฉันนะดีกว่าฉันนะดีกว่าฉัน เย่เย่เย่ฉันมันเงามืดมนลืมลืมฉันเป็นเงามืดมนเธอลืมฉันไปเหมือนกับฉันเป็นเงามืดมน ฉันเป็นเงามืดมนหรือว่าฉันเป็นถังขยะกันแน่ ทำไมทำไมเธอถึงปล่อยฉันและไม่เอาฉันไปด้วยจะไปไหน เธอก็ไปกับเขา และไม่มีฉันตอนนี้มีแค่ฉันคนเดียวด้วยอยู่คนเดียว เยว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 ท่อนแรปนี้นะไม่ใช่ เยว เยวเยวเยวท่อนแรปนี้นะไม่มีติดขัด เยวเยวเยวท่อนแรปนี้นะไม่มีติดขัดถ้าไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อว่าท่อนแรปนี้มันมีติดขัด ท่อนแรปนี้ไม่มีติดขัด ถ้าไม่เชื่อลองย้อนไปดูท่อนแรปก่อน เธอไปกับเขาและลืมฉันเยโยเยโย ทำไมกับฉันเป็นเงามืดมน แต่ทำกับเขาเป็น แสงสว่างแสงสว่างของเธอมันดีพอแล้ว ดีกว่าฉันที่เป็นเงาผี เงามืดมนและเงาผี เงาผีและเงามืดมน เงาสว่างเขานั่นเองเย้ฉันเป็นเงามืดมน ลืมลืม